สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วิ่งตามมาถ่าย โดยเฉพาะเลยนะครับ ให้ดูด้านหลัง ใครทายได้บ้างว่าเชือกนี้เป็นช้าง เพศผู้ ช้างพลายหรือว่าช้างพังนะครับไปมาไหนนี่ชื่อว่าอะไร ใครรู้จัก เป็นช้างที่สวยเชือกหนึ่งนะครับ นี่เริ่มเห็น เริ่มเห็นด้านหน้าละเป็นช้างเพื่อนบ้านของเรานี่เองนะครับเอาอันนี้สับปะรดใคร ฮะใครรู้จักบ้างครับ ว่าชื่อว่าอะไร <coughs> งาโค้งยาวเลยนะครับ มัดตรงไหน ต้นนี้เหรอ ไหน มีช้างไหมนี่ มีไหม มัดต้นไหน หันมา เอาความรูปหล่อมาทางนี้ คือเดี๋ยวเราได้นำช้างเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมขอยืนข้างต้นไม้ก่อน ก็คือช้างชื่อนี้ เชือกนี้ชื่อว่าพลายทองเงิน พลายทองเงินนะครับ เป็นช้างของพี่เหลิมนะครับ น้องหลิวกำลังขี่อยู่นะครับ เป็นช้างที่งายาว แล้วก็งาโค้งสวยนะครับพลายทองเงินนะครับ อายุกี่ปีแล้วพี่หลิว
ฮะ
อายุกี่ปีแล้ว
ยี่สิบกว่าๆยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเลย
อ๋อวัยกำลังอ้อๆเลยนะฮะอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีนะครับ ชื่อพลายทองเงิน
เขาจะ
หายตกมันนานยัง
ได้อาทิตย์กว่า
ได้อาทิตย์กว่าๆออกมาขี่ขี่ได้กี่วันแล้วนี่
ๆฮะ
ออกมาขี่ได้กี่วันแล้ว
วันแรกวันนี้วันแรกแก้วแรก
โอ้ยขี่วันนี้วันแรกเลยเหรอเอา วันนี้เขาเพิ่ง เอาขี่นะครับ ก็คือตกตกมัน เพิ่งหยุดได้อาทิตย์กว่าๆเนาะ วันนี้เพิ่งขี่เป็นวันแรกนะฮะ เป็นช้างที่รูปหล่อ เป็นช้างที่ งายาว อ่างานี้อธิบายก่อนนะครับว่า ทรงเดียวกับพลายป๋องเลยนะครับ ตอนพลายป๋อง เมื่อประมาณสามปีที่แล้วงาแบบนี้เลยนะครับประมาณสองปีสามปีที่แล้วนะครับ งาชนกันนะครับ หายากนะครับหายากส่วนมากเลยจะไขว้นะครับ หรือเอาเอาสับปะรดออกตรงนั้นหน่อย จะได้ดูความหล่อหน่อย เอาสับปะรดออกจากงานอ่ะ โอเคโอ้ดูดิ ท่านผู้ชม
ครับได้
สวัสดีครับ โอเค โอ้ดูงาฮะ ผม วันนี้เป็นวันแรกของของช้างนะครับผมก็เลยไม่ค่อย อยากเข้าไปใกล้นะฮะ นี่ ดุไหม
ไม่หรอก
ไม่ดุนะครับ ต้องถามไว้ก่อนนะฮะ มีบ้างไหมตัวผู้
จะมีนิดหน่อยแหละ
มีนิดหน่อย <laughs> ดูเขา ที่ที่มัดไม่มีที่เก่า
ต่อหม้อ
อ๋อมีอ๋อมัดตอหม้อไม่มีต้นไม้นะครับ วันนี้ได้ออกมาเกากี่เดือนตกมันกี่เดือน
เดือนกว่าๆรวมมัดรับมัดไว้ก็สองเดือนกว่าๆเลย รวม
รวม
รวมรวมสองเดือนที่ไม่ได้แก้แก้ขีทูต้นไม้
อยู่อยู่กับที่นะ
อืม
สองเดือน
ก็รอรอมันออกเลย
อ๋อรอออกด้วย
อืม
อ๋อ ก็สองเดือนกว่าๆสองเดือนนิดๆถึงไหม
ถึงรู้
สองเดือนนิดๆนะครับถึงเวลาแล้วก็ น้องหลิวเขาก็ไม่ได้เอาออกขี่เลยนะครับ ก็คือ
ไว้อย่างเดียวนั่นเลย
เหมือนกับ แต่งเนื้อแต่งตัวให้เขาตกมัน นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ อายุประมาณยี่สิบเอ็ดปี
ประมาณนั้นแหละ
ยี่สิบเอ็ด ช้างเชือกนี้เป็นช้างรับแห่งานนะครับ รับจ้างแห่งานนะครับ เป็นช้างที่อยู่ในโครงการกี่ปีแล้ว
โอ้ นั่นแค่สิบปีแล้ว
สิบปีแล้วบอกโอ้
รุ่นบุกเบิกเนาะ
รุ่นบุกเบิกเลย
แล้วก็ก็รุ่นบุกเบิกชื่อสวนสวนอ่ะที่เราอยู่นี่ใหม่อะไรสวนสวนสัตว์ใหม่เนาะสวนสัตว์เปิดรับรุ่นรุ่นบุกเบิกสวนสัตว์เลยนี่
อ๋อสวนสัตว์ สวนสัตว์ช้างเปิดก็คือพลายทองเงินนี่ก็ รุ่นบุกเบิกเลยนะครับ โอ้ยสิบปีนานเหมือนกันนะครับ ตกมันนี่เป็นยังไงบ้างดุไหม
ไม่นะ
กับกับเจ้าของไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดินได้สบายยนต์ยากสบายเก็บขี้ได้สบาย
อ๋อไม่ ไม่ไล่ไม่อะไร
ไม่มีไล่
แต่ถ้ากับคนอื่น
เดินก็ขับถ้าเดินไปไม่เป็นไรถ้าขับรถไล่
ถ้าถ้าขับรถเข้าไปไล่เลย
ไล่ ถ้าเดินไปไม่เป็นไร
ไม่ ไม่ชอบเสียงหรือเปล่า
น่าจะใช่มั้ง ถ้าขี่รถกระบะหรือมอเตอร์ไซค์งี้เข้าไปไล่แน่นอน
อืม ไล่เลย
ทำใส่เนาะ
ทำใส่ปกตินะครับท่านผู้ชม มัน มันต้องมีอะไรสักอย่างนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่ก็ เอามาให้ผ่อนคลายนะครับ คือหลังจากตกมันเนาะ เนี่ย พลายทองเงินก็เกาไม่หยุดนะครับ เนี่ยคัน ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นะฮะอย่าอย่า อย่ากลัวนะฮะว่าผิวหนังช้างจะ โดนบาดหรือว่าถลอกนะฮะ คือผิวหนังนี่มีความหนาประมาณ สองหรือว่าสามเซนติเมตรนะครับ
สามมิลได้อยู่น่าจะได้สามมิล มิลกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถไอ้ใครใครมา
ไหน
ช้างใครมา
นี่พวกนี้ทาง
ช้างจะช่วยเหรอ
ช่วย
อ๋อ นึกว่าช้างหลุดมาจะเปิดก่อนแล้ว
ทางลุงตอน
อืม
นอนตื่นกำลังตื่นวะ
ไหน
เมื่อกี้มันนอนหลับเลยเมื่อกี้
บอก
อืม
มันนอนกลางวัน <laughs> โอ้ช้างช้างบ้านนะครับก็ก็จะนอนกลางวัน อืมดื้อไหมตัวนี้ดื้อไหม
ไหน
ตัวเนี้ย
ไม่กับเจ้าของไม่เท่าไหร่กับคนอื่นก็พอแล้วพอแล้วพอแล้วตัว
บอก
อืม
พอตัว
พอตัว
อืมคุยกับน้องหลิวนี่ สนุกดีนะฮะมีอะไรที่น่าคิดนะครับ ตรงไปตรงมาอ่าเราก็ต้องควรมองที่มองซ้ายมองขวานะครับ เอาทองเงินเอายังไงโชว์ด้านหลัง ขัดไหมวันนี้ไปเอาเขาเขาขัดไหม
ขัดเป็น สามสิบนาทีกำลังขัดเสร็จกำลังแก้ขี้
อ๋อไม่ไม่ขัดหมายความว่า เขาขัดขืนอะไรเงี้ย
ไม่มี
ไม่มี
อืม
ปกติเหมือนเหมือนเหมือนช้าง
ปกติ
แต่เอกสิทธิ์ไม่ได้นะต้องขี่ประมาณสัก อาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์ถึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
มีปกติ
ใหม่ๆนี่ตึงเลย
แต่ของริวเขาเช็คเขาริวเขาเช็คปกติเขาเช็คเอาเลย
ลง อืม
เขาเช็คเก็บขี้เอาเลยสั่งสั่งได้ก็เอาเลย
บอก
อืม
ไอ้นั้นไม่ได้นั้นนั้นกว่าจะปรับจูนได้นะโอ้ หายตรงมันนี่จะตึงๆนะเหมือนอยากจะไปไหนก็เหมือนจะเก๋าๆนิดนึงอ่ะ เพราะช้างเขาก็อายุสามสิบกว่าแล้วเนาะ สามสิบหกปีนะครับเขาก็เลยจะเป็นโทน เจ้าพ่อหน่อยนะฮะ ถ้าช้างวัยละอ่อนนี่
จะขี่ก็จะจะเสียวๆอยู่หน่อยนึง
เสียว
เสียวเสียวเสียวหน่อยนึง
เขาเขาไม่ได้เดินเนาะ
เขาไม่คิดขา
เออเขาไม่ชิน อืมน่าน่าจะต่อสายยางมาฉีดเนาะถ้าใกล้บ้านเนาะ
ฉีดอยู่บ้านพอแล้วแต่ค่อยตอนเย็นค่อยล้าง
อืม ตอนเย็นค่อยล้างเขาก็คันนะครับผม ดูดิไม่ไม่ยอมกินหญ้าเลยนะไม่ยอมกินต้นสับปะรดนะฮะ คันก่อนเกาก่อนนะครับ สูงประมาณเท่าไหร่เชือกนี้
ได้ได้
สองสองเมตรเจ็ดสิบได้ไหม
น่าจะได้สองสองเมตรกว่าสองเมตรเจ็ดสิบกว่าเลยเกือบเกือบถึงสามไม่ถึงสามหรอก
สองเมตร สองเมตรเจ็ดสิบ
น่าจะได้นะ
สองเมตรประมาณนะฮะสองเมตรเจ็ดสิบราวๆนั้นนะครับ
เพราะปีนี้มันสูงกว่าเก่าอยู่น้อยหนึ่ง
อ๋อ
เพราะปีนี้มันสูงกว่าออมสินอยู่น้อยหนึ่ง
สูงกว่า
อืมขี่เทียบกันดูแล้วเมื่อกี้
อืม อืม ก็ตอนนี้สูงประมาณสองเมตรเจ็ดสิบนะฮะงายาวประมาณเท่าไหร่
เมตรสี่สิบกว่า
เมตรสี่สิบกว่าอู้ยาวนะ เอกสิทธิ์ก็เมตรเจ็ดสิบอ่ะป๋องก็เมตรเจ็ดสิบเมตรสี่สิบมันห่างกันไปประมาณไม้บรรทัดหนึ่ง
นี่เมตรสี่สิบกว่า อืม ก็วัดตอนก่อนตกมันก็เมตร
อ๋อ
สี่สิบสอง
อ๋อโอ้งายาวครับงายาวแต่มันโค้งเนาะมันก็เลยดู
มันใหญ่มันมันใหญ่ด้วยเลย
อืมมันก็เลยดูใหญ่ด้วยแล้วก็โค้งด้วยนะครับมันก็เลยดูเหมือนสั้นนะครับ รูปหล่อนะครับ ใครจะเอาไปแห่งานกฐินงานแต่ง ทุกงานรับหมด
รับหมด
รับหมดนะครับ ก็ติดต่อควานหลิว ควานหลิวพลายทองเงินมีช่องไหม ทำ
ไม่มี
ไม่มีไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำช่อง YouTube นะฮะ ผมชอบนะฮะเชือกนี้ผมชอบมาก แกมีติ่งหูที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะสมัยก่อนเขาเรียกว่าติ่งหู แบบพระพุทธเจ้านะครับมีท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับว่า มันเหมือนตรงไหนท่านผู้ชมลองลองสังเกตที่ปลายติ่งหูนะครับ ช้างอ่ะ
ไม่ใหญ่
ช้างอย่างนี้นะครับเขาจะรักเจ้าของ เขาจะไม่ค่อยทำให้เจ้าของเสียเงินเสียทองนะฮะเขาจะซื่อสัตย์กับเจ้าของ
รักมากด้วยเลยพี่เซฟ
ตัวเนี้ย
รักมาก
เอ่ออันนี้อันนี้
นอนนอนในงานก็นอนได้
สูตรสูตรนี้ได้มาจากกะเหรี่ยงนะที่อุ้มผาง เอ่อเจ้าของเก่าน้ำพุ ทีนี้เขาบอกว่าช้างที่มีติ่งหูอย่างเงี้ย จะเป็นช้างที่รักเจ้าของ คือ คนอื่นเลี้ยงนี่ไม่ค่อยเอานะ แต่ถ้าเจ้าของเลี้ยงนี่ได้เงินได้ทองแล้วก็ ไม่ค่อยรบกวนเจ้าของ เอ่อ พาเจ้าของอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะกินง่ายนอนง่ายอุดมสมบูรณ์
กินในงานมัดต้นแค่นี้ก็อยู่เนาะมัดต้นเท่าแขนก็อยู่ได้
ข้าวน้ำ อืม อืม
มัดปีนอนเฝ้านะต้นเท่าแขนก็อยู่
โอ้นิสัยดีนะฮะ ตกมันวันแรกเอาออกมาเดินเล่นได้สบาย เอาหายตกมันนะฮะหายตกมันนี่เดินวันแรกนะฮะเดินวันแรก ถ้าเป็นเอกสิทธิ์นี่ วันแรกนี่ไม่กินอาหารนะจะมองเราก่อน มองสังเกตเรา แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาเรื่องหรือว่าจะปรับความเข้าใจก็ไม่รู้ เราก็ต้องป้องกันก่อน นี่ฮะ
ตัวนี้ยังมีเจ้าของเราไม่สนใจเขาหรอกตัวนี้
หืม
ถ้ามีเจ้าของอยู่แล้วไม่สนใจเขาหรอก
อืม เป็นช้างงามเชือกหนึ่งนะครับ ของพี่เหลิมของน้องหลิวนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ฝากติดตาม ติดตามผลงานของพลายทองเงิน มีฉายาไหม
มีมั้ง
ฮะ
น่าจะมีมั้ง
ไม่ฉายาพ่อเรียกชอบเรียกว่าอะไร
ป๊อก
ไอ้ป๊อกป๊อก <laughs> กับป๊อกงี้เหรอ
อืมแต่ก่อนเตี้ยๆป้อมๆกับป๊อกกับป๊อกเลย
กับป๊อก อ๋อตอนเล็กๆมั้ง
ใช่ก็เลยเรียกป๊อก
เรียกตอนตอนตอนเล็กๆก็เรียกตามตามภาพอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
กระป๊อกกระป๊อกก็ติดกระป๊อกมาถึงวันนี้
ครับ ฉายาน้องกระป๊อกนะฮะแต่ชื่อเต็มชื่อพลายทองเงินนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับ พวกเราด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ